นุ้ยนะคะ ถูกหวยทุกคนถูกหวย เลข 32 นะคะ นุ้ยซื้อ ลอตเตอรี่ออนไลน์นะคะของ เขาเรียกอะไรของคุณน็อตนะคะคุณน็อตนุ้ยก็ ซื้อผ่านไลน์นะคะผ่านไลน์ไม่ได้ซื้อผ่านแอปเนาะใช้ไลน์ซื้อนะแล้วก็โอนเงินของคุณน็อตนะคะนกพลัสใช่ไหมนกพลัสนะคะ บางทีเขาให้โหลดแอปมาด้วยแต่ว่านุ้ยอยู่อเมริกามันโหลดไม่ได้ เพราะมือถือนุ้ยไม่แน่ใจนะคะเพราะว่านุ้ยซื้อมือถือเนี่ยที่อเมริกาแล้วมันโหลดไม่ได้นะคะโหลดแอปนกพลัสไม่ได้นุ้ยก็ซื้อผ่านทางไลน์แทนเนาะ ถูกหวยทุกคน คือมากดซื้อเกือบวันสุดท้ายแล้วนะคะวันที่ประมาณวันเกือบ วันที่เท่าไหร่31ตุลาคมเนาะเพราะว่าหวยมันออกวันที่1พฤศจิกายนใช่ไหมนุ้ยเกิดพ.ศ. 2523ใช่ไหม แล้วมัน นุ้ยเกิดช่วงเดือนตุลาคมเนาะ แล้วก็ซื้อ23แล้วก็เลยเอ๊ะ กลัวมันจะออกกลับก็เลยซื้อ32สรุปว่าถูกตื่นเช้ามาเงินโอนเข้าบัญชีเรียบร้อยนะคะได้เงินมา โอ้ยได้พอแบบพอ ให้พ่อให้น้องจ่ายค่านู่นค่านี่นะคะก็ได้พอใช้นะ ลอตเตอรี่คนไทยด้วยนะคะแล้วก็ของ ที่อเมริกานุ้ยก็ซื้อนะ ได้แบบได้พอมีความหวังนะ แต่ก็ยังทำงานอยู่ทุกคนก็ต้องขยันทำงานถ้าไม่ขยันทำงานก็ไม่ได้เงินนะคะเงินมันไม่ได้แบบล่องลอยมาจากฟากฟ้าหรือว่าไม่ได้แบบ ขึ้นมาตามต้นไม้แล้วเราเด็ด เงิน เหมือนเด็ดใบไม้ออกมาใช้นะก็ต้องออกไปทำงานนะคะขยันทำงานเหมือนทุกครั้งนะคะ ขออย่างเดียวคือแบบไม่อยากป่วยไม่อยากเจ็บแบบ ที่ต้องขาดงานทุกคนอยากแข็งแรงนะคะนุ้ยก็ปีนี้ก็อายุ44แล้วก็อยากจะแข็งแรงนะคะพออายุย่างเข้า40ก็รู้เลยว่าสุขภาพร่างกายเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมไม่แข็งแรงเหมือนเด็กๆหรือว่าวัยรุ่นแล้วเนาะก็ต้องพยายามดูแลรักษาสุขภาพร่างกายนะคะสวัสดีค่ะทุกๆคนนุ้ยเดวิสนะคะสวัสดีจากสหรัฐอเมริกาที่รัฐจอร์เจียค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่15พฤศจิกายนปี2567นะคะ เผลอแป๊บๆก็ปลายปีแล้วนะคะทุกๆคน พรุ่งนี้วันที่16นะคะเป็นวันแห่งความหวัง คนที่มีความหวังอย่างเราใช่ไหมคะก็ต้อง เสี่ยงดวงเสี่ยงเลขกันหน่อยนะคะ นุ้ยอยู่ อเมริกาใช่ไหมคะแต่นุ้ยก็ มีเสี่ยงโชค ขออภัยด้วยนะคะ คือ นุ้ยเป็น โควิดเนาะ แล้วก็เป็นมาเกือบ เขาเรียกว่าอะไรอะลองโควิดใช่ไหมทุกคนที่ว่ามันช่วงวีคแรกเนี่ยมันจะเหมือนแบบ ไม่มีแรงนะคะ เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวเจ็บคอมากๆ แล้วก็ไอมาตลอดนะคะ จนตอนนี้เนี่ยก็เกือบจะครบ1เดือนแล้ว อาการไอก็ ยังมีอยู่นะคะ แต่มันเป็นแบบไอแห้งๆนะคะ ไอแห้งแล้วก็ เหมือน เวลาจะพูด อย่างนุ้ยเนี่ยไม่ได้ลงคลิปมา พักใหญ่ๆเลย เพราะว่า พากย์เสียงไม่ได้หรือว่าจะอัดเสียงทำคลิปเนี่ย มันก็จะละมันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรระคายเคืองคอเนาะมันเหมือนจะไอ นะคะ เวลาจะพูดจะหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยนะมันไอนะคะ ระคายเคืองคอ แล้วต้องไปทำงานด้วยทุกคน นุ้ยก็พยายามแบบกินยาแก้ไอนะคะ แล้วก็ ดื่มน้ำอุ่นผสมมะนาว ผสมน้ำผึ้งนะคะ เป็นน้ำอุ่น ดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็ ใช้ ยาอมนะคะ เพื่อที่ให้มันแบบชุ่มชื่นคอนะคะ นุ้ยก็ เขาเรียกว่าอะไรทำงานนวดอะเนาะเวลาทำงานนะคะ อยู่ในห้องนวดกับลูกค้าเนี่ย นุ้ยก็กลั้นนะคะ กลั้นที่จะไม่ไอใช่ไหมคะ มันก็กลั้นได้อยู่นะคะ ประมาณสักเนี่ย1ชั่วโมงอะกลั้นได้อยู่ก็ กระแอมกระไอได้นิดๆหน่อยๆ แต่ถ้าแบบไอโครกๆเลยเนี่ย มันก็ไอทุกคนแต่ว่ามันแบบ มันไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะ บังคับการไอได้นานถึงแบบ ชั่วโมงครึ่งเนี่ยนุ้ยทำไม่ได้ แต่ถ้าประมาณสัก1ชั่วโมงเนี่ยนุ้ยทำได้ แล้วก็พอจบชั่วโมงการนวดนุ้ยก็ออกมาไอนอกห้องอะนะ เวลาจะพูดมันจะระคายเคืองคอเนาะ โอเค ทุกคนกลับมาเรื่องเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคใช่ไหม นุ้ยนะคะ ถูกหวยทุกคนถูกหวย เลข 32 นะคะ นุ้ยซื้อ ลอตเตอรี่ออนไลน์นะคะของ เขาเรียกอะไรของคุณน็อตนะคะ คุณน็อต นุ้ยก็ ซื้อผ่านไลน์นะคะ ผ่านไลน์ไม่ได้ซื้อผ่านแอปเนาะ ใช้ไลน์ซื้อนะ แล้วก็โอนเงินของคุณน็อตนะคะ นกพลัสใช่ไหมนกพลัสนะคะ บางทีเขาให้โหลดแอปมาด้วย แต่ว่านุ้ยอยู่อเมริกามันโหลดไม่ได้ เพราะมือถือนุ้ยไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่านุ้ยซื้อมือถือเนี่ยที่อเมริกาแล้วมันโหลดไม่ได้นะคะ โหลดแอปนกพลัสไม่ได้ นุ้ยก็ซื้อผ่านทางไลน์แทนเนาะ ถูกหวยทุกคน คือมากดซื้อเกือบวันสุดท้ายแล้วนะคะ วันที่ประมาณวันเกือบ วันที่เท่าไหร่ 31 ตุลาคมเนาะ เพราะว่าหวยมันออกวันที่ 1 พฤศจิกายนใช่ไหม ซื้อทั้งหมด 11 ใบทุกคน 11 ใบ ความจริงซื้อมากกว่านั้น แต่ว่าซื้อเลข 32 11 ใบ นะคะ เพราะว่า นุ้ยเกิดพ.ศ. 2523 ใช่ไหม แล้วมัน นุ้ยเกิดช่วงเดือนตุลาคมเนาะ แล้วก็ซื้อ 23 แล้วก็เลย เอ๊ะ กลัวมันจะออกกลับก็เลยซื้อ 32 สรุปว่าถูก ตื่นเช้ามาเงินโอนเข้าบัญชีเรียบร้อยนะคะ ได้เงินมา โอ้ย ได้พอแบบพอ ให้พ่อให้น้องจ่ายค่านู่นค่านี่นะคะ ก็ได้พอใช้นะ ก็คิดคูณเอาแล้วกันนะคะว่าได้เท่าไหร่เนาะ ซื้อ 11 ใบนะคะ เลขท้าย 2 ตัว 32 เนาะ เดี๋ยวเรามารอดูงวดนี้กันนะคะ ก็ความหวังเนาะ เหมือนแบบถ้า ไม่ได้ซื้อมันก็เหมือนไม่ได้ลุ้นทุกคน มันนุ้ยซื้อทั้งของ ลอตเตอรี่คนไทยด้วยนะคะ แล้วก็ของ ที่อเมริกานุ้ยก็ซื้อนะ ได้แบบได้พอมีความหวังนะแต่ก็ยังทำงานอยู่ทุกคน ก็ต้องขยันทำงาน ถ้าไม่ขยันทำงานก็ไม่ได้เงินนะคะ เงินมันไม่ได้แบบล่องลอยมาจากฟากฟ้าหรือว่าไม่ได้แบบ ขึ้นมาตามต้นไม้แล้วเราเด็ด เงิน เหมือนเด็ดใบไม้ออกมาใช้นะ ก็ต้องออกไปทำงานนะคะ ขยันทำงานเหมือนทุกครั้งนะคะ ขออย่างเดียวคือแบบไม่อยากป่วยไม่อยากเจ็บแบบที่ต้องขาดงานทุกคนอยากแข็งแรงนะคะ นุ้ยก็ปีนี้ก็อายุ 44 แล้วก็อยากจะแข็งแรงนะคะ พออายุย่างเข้า 40 ก็รู้เลยว่าสุขภาพร่างกายเนี่ยมันไม่เหมือนเดิม ไม่แข็งแรงเหมือนเด็กๆ หรือว่าวัยรุ่นแล้วเนาะ ก็ต้องพยายามดูแลรักษาสุขภาพร่างกายนะคะ วันนี้นุ้ยก็เอาภาพบรรยากาศของวันนี้มาฝากเนาะ ก็ขอลาไปก่อน อากาศหนาวแล้วค่ะ ฝั่งบ้านนุ้ยที่รัฐจอร์เจีย ดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้รวยๆเฮงๆ ปังๆ นะคะ วันนี้ บ๊ายบาย